Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋านะคะ หลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีนะคะ วันนี้ชวนมาเช็คอาการโรคทรัพย์จางกันสักหน่อยนะคะ ว่าเอ๊ะตอนนี้เราอยู่ในโหมดนั้นหรือเปล่า ซึ่งก็จะล้อไปกับโรคทั่วๆไปนะคะ ว่าเอ๊ะอาการติดต่อเป็นยังไงระยะฟักตัว หรือแม้แต่อาการและการป้องกันนะคะ ซึ่งเราก็ล้อไปกับช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กันสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเองก็ต้องระแวดระวังนะว่าเอ๊ะเราติดหรือยัง อาการแบบนี้ใช่หรือเปล่านะคะ วันนี้มาเช็คอาการกัน แต่ไม่ใช่เรื่องของโควิด สิบเก้า เป็นเรื่องของสุขภาพทางการเงินเนี่ยแหละค่ะอ่ะ ทีนี้มาดูโรคติดต่อนี่ก่อนนะคะว่าอาการนี้มันติดต่อกันได้หรือเปล่าอ่ะวิธีการก็คือให้ตรวจสอบนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรคทรัพย์จางเป็นโรคที่ ไม่ติดต่อ แต่เป็นโรคร้ายแรงอ่ะกลุ่มคนที่มีอาการติดเชื้อทรัพย์จางมากที่สุดคือคนที่ไม่สามารถบริหารจัดการรายได้กับรายจ่ายให้สมดุลกันไม่ได้บอกว่าคุณต้องใช้เยอะใช้น้อยหามากหาน้อยนะคะแต่สิ่งสำคัญคือความสมดุลคือใช้น้อยกว่าที่หาถ้าคุณหาได้น้อยแล้วใช้น้อยกว่าเฮ้ยโอเคคุณไม่เป็นโรคทรัพย์จางแน่แต่ถ้าแม้คุณหาได้มากจะหลักแสนหลักล้านแต่คุณใช้มากกว่ารับรองทรัพย์จางถามหานะคะดังนั้นเราควรใช้น้อยกว่าที่หามาได้ในแต่ละเดือนรวมถึงต้องรู้จักออมเงินด้วยนะคะอย่างน้อยที่สุดนะคะก็ควรจะออมก่อนใช้จะได้ลดโอกาสในการเป็นโรคทรัพย์จางนะคะดังนั้นถ้าถามว่าติดต่อหรือเปล่าคำตอบคือโรคทรัพย์จางไม่ติดต่อแต่เป็นโรคที่ร้ายแรงนะคะ ระยะฟักตัวล่ะเป็นอย่างไร ระยะฟักตัวเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นช่วงกลางเดือนค่ะหลายคนเนี่ยนะคะพอต้นเดือนนะคะหรือช่วงนี้แหละปลายเดือนต้นเดือนนะคะเงินเดือนเพิ่งเข้ายังไม่ค่อยรู้สึกนะคะการของโรคยังไม่มีตอนนั้นกำลังเป็นโรคฟุ้งเฟ้ออ่าเพราะว่าเราเพิ่งได้เงินมาใช่ไหมก็จะ enjoy shopping enjoy eating ก็แล้วแต่ช่วงนี้อาจจะยากหน่อยเพราะว่าต้องอยู่กับบ้านเฝ้ากับเรือนนะคะแต่ถ้าเป็นช่วงปกติหลายคนก็อาจจะมีอาการเช่นนี้ค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือถ้าพอช่วงกลางเดือนเนี่ยนะคะเริ่มติดติดขัดขัดเอดูเหมือนเงินในบัญชีจะเหลือแค่หลักร้อยทั้งทั้งที่เหลืออีกตั้ง สองถึงสาม สัปดาห์นะคะซึ่งถ้าเราไม่รีบรักษาเนี่ยบอกเลยนะคะว่าโรคทรัพย์จางเนี่ยจะมาได้อย่างรวดเร็วอาการจะรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็จะลุกลามถ้าเราไม่รีบรักษานะคะดังนั้นถ้าเริ่มมีอาการในช่วงวีคที่สองของเดือนหรือว่าช่วงต้นๆวีคสามเนี่ยนะคะต้องระมัดระวังให้ดีและถามว่าอาการเป็นยังไงเอออาการก็คือ ใช้จ่ายไม่ค่อยได้แล้วที่เราเคยใช้มือเติบในช่วงปลายเดือนดูเหมือนว่าจะทำไม่ได้เช่นนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของของไม่จำเป็นนะของจำเป็นเนี่ยก็เริ่มที่จะใช้จ่ายไม่คล่องมือแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่าอาหารการกินหรือว่าปัจจัยสี่ในการดำรงชีพถ้าเป็นแบบนั้นนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าหน้าเริ่มหม่นหม่นมองมองนะคะไม่สดใสสดชื่นเหมือนช่วงปลายเดือนหรือว่าช่วงต้นเดือนที่เพิ่งมีรายได้นอกจากนั้นยังชอบเก็บเนื้อเก็บตัวด้วยเออเพราะว่าก็ไม่กล้าจะไปแฮงเอาท์กับเพื่อนไม่กล้าจะไปช้อปปิ้งกับใครเนื่องจากเงินในกระเป๋ามันไม่ค่อยมีนะคะจะเริ่มหงุดหงิดง่ายนะคะอะไรก็อยากได้ไปหมดแต่ก็ไม่กล้าเพราะว่าเราเองเงินในบัญชีมีไม่พอนะคะครั้นจะรูดบัตรเดี๋ยวก็เป็นหนี้ไม่คุ้มอีกอย่างเงี้ยเป็นต้น นั่นคืออาการของโรคนะคะรวมถึงสิ่งที่เราน่าจะได้เห็นถ้าใครเริ่มมีอาการทรัพย์จางคำถามคือเราจะป้องกันกับรักษายังไงมากกว่ามาดูวิธีป้องกันกันก่อนนะคะ การป้องกันไม่ให้โรคทรัพย์จางเนี่ยลุกลามไปจนถึงสิ้นเดือนหลายคนก็จะใช้วิธีที่เป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นนะคะเช่น รูดเงินจากบัตรเครดิตนะคะหรือไม่ก็เข้าโรงรับจำนำเอาของไปตึงหรือบางคนเนี่ยนะคะก็อาจจะเจอก็คือยืมเงินจากคนรอบข้างซึ่งแน่นอนนี่เป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นเท่านั้นเองและปัญหาก็ยังไม่หมดไปเพราะถ้าคุณรูดบัตรคุณก็เสียดอกเบี้ยอีกนั่นแหละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถูกไหมเข้าโรงรับจำนำแล้วของคุณจะสามารถไปไถ่คืนมาได้หรือเปล่าหรือสูญหายไปเลยกับ เงินที่คุณแลกมาเพราะว่าไม่มีศักยภาพในการไปไถ่คืนนะคะหรือแม้แต่การยืมเงินเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องเซนซิทีฟมากนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ เรื่องของความสัมพันธ์ที่จะเสียนะคะสุดท้ายเราเครดิตก็ไม่ดีด้วยทำอะไรก็ยากในอนาคตนะคะดังนั้นสิ่งสำคัญกว่านะคะก็คือการรักษาให้หายไม่ใช่การป้องกันหรือว่าเป็นการแก้ปัญหาระยะสั้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทำได้แค่เพียงวิธีเดียวเลยก็คือการบริหารจัดการเงินให้เหมาะสมนะคะ ให้ใช้น้อยกว่าที่หาเหมือนที่พูดไปตั้งแต่ต้นบริหารจัดการเงินด้วยการหยุดใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจริงๆบางคนบอกว่าไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะแต่เชื่อไหมเราจะไม่รู้หรอกว่าเราฟุ่มเฟือยถ้าเราไม่จด บัญชีรายรับรายจ่ายหรือจดสิ่งที่เราเนี่ยซื้อในแต่ละวันทุกๆวันเชื่อฟันสีลองจดแล้วคุณจะเห็นเลยฟันเคยจดไม่ต้องนานนะคะฟันขอแค่ สองถึงสาม เดือนเห็นเลยอะค่ะว่าเราเสียไปกับอะไรบ้างเช่นของใน Shopee Lazada อาหารที่เราสั่ง Delivery ที่ดูเหมือนไม่กี่บาท เช่นบางทีหลักสิบหลักร้อย แต่ค่าส่งมากกว่าค่าอาหารอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือของกระจุกกระจิกนะคะ ค่าโทรศัพท์มือถือที่เราไม่ได้ใช้เต็มโปรโมชั่น หรือแกดเจิตต่างๆที่ออกใหม่ตลอดเวลาเนี่ย ลอง list ดูของเหล่านี้ เราอาจจะไม่เห็นว่าเราใช้เงินโดยเฉพาะสังคมไร้เงินสดนะคะ แต่เชื่อไหมว่าเราใช้เงินไม่รู้ตัวเหมือนมีคนหนึ่งเนี่ยนะคะ พี่ที่รู้จักเขาเล่าว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาได้รับเงินเนี่ยนะคะ เขาก็ แทบจะไม่ได้จับเงินเลย เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ไอ้บัตรที่มันคล้ายๆบัตรเดบิตอะค่ะ คือตัดทุกอย่างไปสะดวกซื้อก็ตัดขึ้นรถบัสก็ตัดขึ้นรถไฟก็ตัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซื้อของก็ตัดจากบัตรนั้น ดังนั้นเขาจะไม่เห็นเงินสดเลย และเขาก็เลยไม่รู้ว่าในแต่ละวันในแต่ละเดือนในแต่ละสัปดาห์เขาใช้เงินไปมากน้อยแค่ไหน เพราะแตะจนชิน บ้านเราก็เริ่มเข้าสู่พฤติกรรมแตะจนชินแล้วนะคะ อาจจะ คิว อาร์ code บ้างรูดบัตรบ้าง แต่ชินไปไม่ดีค่ะ เพราะว่าสุดท้ายเราอาจจะไม่รู้จริงๆว่าเราเนี่ยเงินที่หายไปมันไปอยู่ไหนกัน ลองดูนะคะ จดเนี่ยพอสมมติเราซื้อของผ่าน Shopee อ่ะสมมตินะคะ กี่บาท สองร้อย บาทก็เขียนไว้เลย พิมพ์ไว้เลยว่าลบสองร้อย หารายได้จากงานพิเศษได้ หนึ่งพัน ก็บวก หนึ่งพัน เนี่ยลองทำแบบเนี้ยไปสัก สอง เดือนอ่ะเฟิร์นให้ไม่ต้องเยอะก็ได้ สอง เดือน แล้วเราจะเห็นเลยนะคะว่ามีสิ่งที่ลบเนี่ย เยอะมากในแง่ของปริมาณ แล้วก็เป็นสิ่งที่ถูกลบไปโดยไม่จำเป็นและบางครั้งเราไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำ และเราจะรู้สึกระวังมากขึ้นในการใช้เงินครั้งต่อๆไปนะคะ ดังนั้นลองทำดูนะคะ จดค่าใช้จ่ายทุกอย่าง และจดรายได้ทุกทางที่เข้ามา สุดท้ายเราจะได้เห็นว่าแต่ละเดือนเนี่ยมันบวกลบมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ที่เป็นการรักษาได้ระยะยาวคือควรจะต้องออมก่อนใช้นั่นคือ สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ตัดออมก่อนเลยดีที่สุดนะคะ เป็นกำลังใจให้แล้วกันอ่ะสำหรับใครที่เริ่มมีอาการโรคทรัพย์จางก็หวังว่าทุกอย่างจะคลี่คลายลงในเร็ววันนะคะ แล้วก็สิ่งที่ช่วงนี้อาจจะเป็นบทเรียนให้กับเราได้ดีคือเงินฉุกเฉินสำคัญมากก็อย่าลืมเก็บไว้ด้วยละกันนะคะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าค่ะ